ประเทศไทย
อ่ะก็ออกนอกเรื่องประท้วงเรื่องเด็กเรื่องอะไรละจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมามันยังมีเรื่องอื่นๆให้ดราม่าซึ่งตอนนี้เหลือ2เรื่องสั้นๆจะไม่ลงรายละเอียดแล้วเวลาน้อยเรื่องที่1คุณสิระกับคุณมงคลกิตติ์หลายคนเห็นภาพแล้วก็ตกใจว่า ภาพเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นในสถานที่ที่ เอ้ยไม่ได้นั่งข้างถนนนะอ่ะเชิญปล่อยภาพไปเชิญดูครับ
ด่าตรงไหน เฮ้ย นี่สภานะครับ ท่านผู้สสผู้ทรงเกียรติรปภตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย เรียกตำรวจมาตำรวจมาจับอันธพาลหน่อย มา มาเร็ว จับอันธพาลหน่อย มา จับดิ นะ นี่แหละครับผู้แทนผู้ทรงเกียรติ มาหาเรื่อง
อาจารย์เห็นภาพนี้ตอนที่อาจารย์เห็นอาจารย์รู้สึกยังไง
ก็นั่นแหละคำของคุณสิระนั่นแหละ
ครับ
ที่จะอธิบายตรงนี้ นี่หรือสสผู้ทรงเกียรติ
ครับ
แค่นั้นเอง นะครับ คือถ้าเป็นสสผู้ทรงเกียรติเนี่ยก็ไม่ควรจะมาทะเลาะกันให้คนมองเห็นว่า
ครับ
เฮ้ย ทำแบบนี้มันเป็นประโยชน์อันใด ถูกไหมครับ คือมันเริ่มต้นก็คือตรงที่ว่าคุณเต้เต้เนี่ยไปบอกให้นายกรัฐมนตรีลาออก
ใช่เนี่ยอาจารย์
ซึ่งคุณสิระก็มองว่ามันไม่ควรนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะว่าไปเนี่ยเขาก็เหมือนกับอยู่ฟากเดียวกับรัฐบาล
ฝั่งเดียวกัน
เพราะฉะนั้นไม่ควรจะพูดเรื่องอย่างนี้นะคะยิ่งที่คำพูดที่บอกว่า
ครับ
ถ้าจัดการไม่ได้ภายใน1 เดือนต้องลาออกเนี่ย ถ้าสมมติว่าพูดวันที่19เดือนสิงหาและ19กันยาก็ครบ1 เดือน
ครับ
ถ้ามันมีโรงเรียนสัก 2-3 โรงเรียนจัดการวันที่20 21นายกไม่ต้องลาออกอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คุณสิระเนี่ยก็เลยไปพูดว่าให้ตักน้ำตัดใส่กระโหลกชะโงกดูเงา
ใช่แล้วก็พูดว่าหมด
ซึ่งก็ตรงนี้คุณเต้เต้เขามองว่านี่คือการด่า นะที่พอคิดว่าเป็นการด่า ก็เลย ตามมาซึ่งท่าทางของเต้เต้มันทำให้คนหลายคนดูไม่สบายใจ
ก่อนหน้านี้เขาก็โพสต์ว่าจะต่อยไง
มันเหมือนจะท้าตีท้าต่อยที่พูดว่าจะทำให้ฟันร่วงทั้งปากเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่แม้ว่าจะลบด้วยความรวดเร็วแต่ก็
มันก็เลยเป็นภาพไม่ดีค่ะ
ครับ
สรุปว่าเป็นภาพไม่ดี มันเสียภาพลักษณ์ของผู้ทรงเกียรติค่ะ
อาจารย์ว่าสิ่งที่คุณสิระแกทำก็ถูกต้องเนอะเมื่อเหมือนอาจารย์เคยสอนกับเสมอว่าเวลามีอะไรอย่างเงี้ยให้เราเบาก็ว่าแกทำดีนะแกก็เดินออกเดินออกแล้วก็ตามคนที่ต้องดู
ใช่ คือถ้าแกพุ่งไปรับรองว่าต่อยกันไปแล้ววันนั้นน่ะ
ใช่มันอาจจะโอ้โห เป็นครั้งแรกที่ความรู้สึกคุณสิระทำได้ดีนะก่อนหน้านี้แกก็โพงพางโพงพาง คืออย่างนี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้รู้ก็คือว่าอาจารย์สอนเสมอว่าเวลามันมีเรื่องกับคนเราต้องเสียงเบา
เราต้องเย็นเขาร้อนเราต้องเย็นถ้าเขาร้อนเราร้อนก็ตีกันจะได้
เราต้องเย็น ซึ่งอันนี้แก้ไขปัญหาได้ถูกต้องนะเดินถอยออกมาตามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้มาจัดการซะหลังจากนี้สองคนนี้เขาก็เดินเข้าไปหาคุณชวน
ค่ะ เขาดีกันแล้วจ้าเขาดีกันแล้วจ้า
อาจารย์ชอบอาจารย์เขาดีแล้วจ้ามันทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วตั้งอยู่แล้วดับไปเร็วมากครับคุณผู้ชม
คดีแล้ว
แต่มันภาพมันอยู่แต่อย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นภาพของสส
มันเสียชื่อ
ที่เกิดขึ้นในรัฐสภามันก็เสียชื่อไปหมดเนอะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายของวันเดี๋ยวไม่จบ มีข่าวดังอยู่ตอนนี้คือ เป็นเรื่องของนักศึกษาหญิงปีหนึ่งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเธอเสียชีวิต นะครับเมื่อวันที่ 20 สิงหาซึ่งเรื่องราวเนี่ยสาเหตุเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่รู้เพราะเล่าตอนนี้ตามข่าวต่างคนต่างเล่าลาโชมอนมากๆคนนึงเล่าเรื่องนึงเล่าเรื่องนึงแต่ภาพรวมมันคือเธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์เธอมาซ้อมช้าเต้นไม่ตรงจังหวะใดๆรุ่นพี่เลยลงโทษโดยการให้เธอวิ่ง8รอบเธอวิ่งไปได้แค่6รอบเนี่ยมีท่าทีว่าไม่ไหวแล้ว7รอบล้มและในที่สุดเธอก็เสียชีวิต
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คนที่จะสั่งลงโทษเนี่ยควรจะรู้ผลลัพธ์ของการลงโทษด้วย
ครับ
นะคะ พี่เคยพูดกับก๊อฟเสมอ
ครับ
ทำอะไรอย่าคิดแต่อยากทำ แต่ต้องถามด้วยว่าเมื่อทำไปแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร นะคะ ต้องถามว่าตัวเองอะวิ่งได้กี่รอบ ถ้าตัวเราเองวิ่ง2รอบ3รอบยังไม่ไหวและน้องเขาเป็นผู้หญิงปีหนึ่งอะ
วิ่ง8รอบ จะไหวไหม
เขาควรจะวิ่งน้อยกว่าเราไหม ถ้าคนสั่งวิ่งได้3รอบน้องก็ควรจะวิ่งอย่างมากที่สุดก็2รอบ
มันเหมือนการลงโทษมันไม่ต้องเอาสาแก่ใจมันให้แค่รู้สึกเธอผิดแล้วเธอก็วิ่งเดี๋ยวผิดอีกเธอวิ่งอีก
ใช่ คือ อย่างที่บอกถ้าคุณคิดถึงผลลัพธ์จากการกระทำของคุณคุณไม่สั่งอย่างนี้หรอก
ครับ เนาะ
คือต้องถามว่าตัวเองวิ่งได้กี่รอบถามกัน เคยวิ่งไหมวิ่งได้กี่รอบวิ่งได้ไกลแค่ไหน นะครับ อย่างพี่เองเนี่ย พี่วิ่งอยู่บนลู่วิ่งของพี่เนี่ย
ครับ
นะคะ พี่ได้วันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน4กิโล ใช่ไหมคะ ถ้ารอบสนามฟุตบอลเท่ากับ1กิโลก็แปลว่าพี่วิ่งได้สูงสุดแค่ 4รอบ
พี่ได้ 4 รอบ มากกว่านั้นไม่ได้
เกินกว่านั้นพี่ไม่ไหวแล้ว
ดังนั้นถ้าอาจารย์จะลงโทษใครสักคนอาจารย์ก็จะสั่งว่าไม่เกิน4รอบแน่ๆ
แน่นอนเลย นอกจากพี่เห็นแล้วเขาแข็งแรงกว่าพี่อาจจะบวกไป1ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดพี่เป็นรุ่นพี่ปี2ปี3แล้วเป็นผู้ชายแล้วก็มีน้องผู้หญิงปี1พี่ไม่กล้าให้เขาวิ่งเท่าพี่หรอกอาจจะหารครึ่งด้วยซ้ำไป
ก็ล่าสุดเนี่ยนะด้วยความที่เล่าไม่ตรงกันไปตรงมาเขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยกำลังทำสำนวนอาจจะเรียกรุ่นพี่มาแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะเห็นไหมเรียนหนังสืออยู่ดีๆอยู่
ก็คือประมาทที่ทำให้คนเสียชีวิตไง นะคะ
อ่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรากล่าววันนี้เราก็รีบจบเพราะอะไรก็อยากให้ดูข้อความที่ส่งมาจากทางบ้านจะได้คุยกันต่อมีข้อความที่ส่งเข้ามาอีกมาดูมาตอบคำถามเรื่องราวเหล่านี้กันดีกว่าเชิญครับอ่ะ เชิญมาส่งมาเขาบอกว่าพ่อแม่ทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกโยนภาระทุกอย่างมาให้ครู
มันมีคำพูดว่า
ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
การมีเวลาหรือไม่อยู่กับเราให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นหรือไม่ ก๊อฟสมมติว่าผู้ชายคนนี้ไม่สำคัญสำหรับก๊อฟเลย ก๊อฟนัดมัน 10 โมง 10 โมงมันมาก๊อฟก็ไปแล้ว
ใช่เพราะไม่รู้จะรอทำไมฉายดีนะ
แต่ถ้าคนนี้สำคัญนะ 10:20 กูยังไม่ไปไหนเลยรออยู่ด้วยความหวัง
นั่งรออยู่กันแหละ
ก็นี่ไงเพราะฉะนั้นเวลามีหรือไม่ขึ้นอยู่ว่าเราให้ความสำคัญกับมันหรือไม่ ถ้าเราคิดว่าการอบรมสั่งสอนลูกเป็นเรื่องสำคัญเรามีเวลาเสมอเหมือนอย่างพี่ก่อนหน้านี้นะคะ พี่จะ ชอบพูดกับคนที่ถามจะออกกำลังกายแบบไม่ได้ออกทำไมไม่มีเวลา จนกระทั่งพี่นะคะ ไปเกิดการสลบอยู่ที่พัทยา แล้วก็ต้องนั่งรถโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเข้ามาที่สมิติเวชที่กรุงเทพตั้งแต่นั้นมาก็พี่มีเวลา
<laughs> ฉันรู้แล้วว่าฉันตายแน่ที่ฉันไม่ออกกำลังกาย
ใช่
เราเห็นความสำคัญมัน
พี่ก็ให้ความสำคัญกับมันไง นั้นเมื่อเรามีความสำคัญเมื่อไหร่มันก็มีเวลา นะพี่ที่พี่เปรียบเทียบว่าผู้ชายบางคนก๊อฟก็รอนานบางคนก็ไม่รอเลย
ใช่ ชัดเจนเนาะถ้าคุณให้ความสำคัญกับลูกคุณคุณจะมีเวลากับลูกคุณเสมออ่ะข้อความต่อไปเชิญครับ เด็กสมัยนี้สอนยากมากเลยครับขนาดเด็กประถมสอนอะไรก็ยังไม่ค่อยจะฟังบอกอย่างทำอย่างรับข้อมูลจากโลกโซเชียลเล่นเกมการบ้านไม่ทำ
เขาเชื่อในสิ่งที่เขาพบใน Google มากกว่าพ่อแม่แน่นอนเลยเรื่องนี้
นี่ไง
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ต้องเป็นคนที่เข้า Google จะได้รู้ว่าเด็กเนี่ยรับอะไรเข้าไปในสมอง จะได้เตรียมรับมือได้นะคะ อย่างที่พี่พูดกับก๊อฟก่อนที่เราจะเข้ามาบอก
ครับ
เด็กดื้อสอนได้เด็กไม่ฉลาดสอนได้
สอนได้
แต่มีเด็กสองประเภทพี่ไม่สอน
เด็กประเภทที่หนึ่งครับ
ไม่เอาไม่บอก
<laughs> ใครอยากรู้เดี๋ยวฉันพิมพ์ให้ <laughs> อาจารย์ถามฉันแล้วว่าเป็นคำหยาบคายไหมบอกหยาบคายอาจารย์ยกตัวอย่างได้
ก็เลยไม่พูด
อาจารย์บอกไม่พูดเดี๋ยวพิมพ์ให้นะเอาไปข้อความต่อไปเชิญเลย มีข้อความอีกวันนี้ข้อความเยอะมากสสไทยมีวุฒิภาวะแบบนี้ไม่แปลกใจค่ะเพราะเคยมีมาก่อนแม้ทุ่มเก้าอี้นายกท่านก็ไม่เบานะคะที่พูดก่อนคิดฝากอาจารย์กรุณาอบรมผู้ใหญ่พวกนี้ด้วย
ไม้แดกไอ้ไม้แก่ดัดยากไม่ดัด
ดัดยาก
กลัวมันหัก
อาจารย์บอกว่าไม้แก่ดัดเดี๋ยวมันหัก
เดี๋ยวมันหัก
ชัดเจนไม่ต้องมีคำอื่นข้อความต่อไปเลยอาจารย์บอกไม้แก่ดัดยากนะเดี๋ยวหัก ตอนนี้จะตามล่าลูกลุงตู่แบบนี้เรียกว่าคุกคามไหมคะ
ใช่ค่ะ แน่นอน 100% ไม่ขาดแม้แต่จุดศูนย์
เนาะก็ถ้าคุณไปตามล่าคนนู้นคนนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่คุณเรียกร้องนั่นแหละว่าอย่าคุกคามกันนะครับฝากเอาไว้ ครับเอางี้ คืนนี้เป็นคืนพิเศษของกอมจริงๆคุณผู้ชมหลายอย่างที่มีคำถามสิ้นสงสัยณวันนี้พ่ออาจารย์เสรีอีกนิดเดียวเวลาเหลืออีกนิดเดียวอาจารย์จะฝากอะไรถึงใครเชิญเลยเชิญครับ
ขอย้ำตรงนี้ค่ะใช้ชีวิตด้วย KAP ค่ะ จะทำอะไรจงมีความรู้อย่างกระจ่างแจ้ง จะชอบหรือไม่ชอบอะไรตัดสินให้ดี และเมื่อเรามีความรู้ที่ดี มีทัศนะที่ดี การกระทำของเรา practice ก็จะดีไปเองค่ะ
ฝากเอาไว้แล้วกันครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ อาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยวันนี้ดีจริงๆ วันนี้